คุณครับไปละอ้าว มาคนสวยผมไม่ได้นะ อาบน้ำแล้วไม่เน่าเด้อ ไม่เน่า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  เอามือขวาจับมือซ้าย ทำไม พี่ทำงานไปแล้วไปเลยค่ะ พี่คำไหนไม่คำนั้นหนูเลิกติดตามพี่ตอนนี้แหละ จริงๆแล้วน่ะ ไม่ชอบคนผิดคำพูดอะโทษที ขอบคุณนะคะ โหพอแล้วมั้งถ้าจะขนาดนี้ก็โอนตรงเลยพอเถอะ งานพี่เยอะเอาไม่เป็นไรค่ะงั้นพี่ก็เชิญไปทำงานของพี่เลย ซะ เอาซะ พี่ก็เชิญไปทำงานของพี่เลยค่ะ ตำนาน คนหน้าเหมือน สวัสดีค่ะ เอาอีก เอาอีก <laughs> เอาอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมกล้องสั่น จริงๆแล้วน่ะ คนเราน่ะ ก็เป็นซะอย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะคนเราก็เป็นซะอย่างเงี้ย น่ารักจังขอบคุณนะคะพี่พรเทพใช่ไหม ในรีโพสต์นี่ สวัสดีนะคะ ดีโพสต์เสร็จด้วย
แม่เส้น
คนเรานี่คนไหน ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ ว่าคนไหนแต่ก็พูดไปงั้นแหละ ขอรีโพสตัวเองอ่ะ สวัสดีครับอ่าน แล้วนี่ พิมพ์คุยหน่อยมีแป้นพิมพ์หรือเปล่า หรือว่าไม่มีแป้นพิมพ์ใช่ไหม คนเราน่ะ มีแต่ใจ มีใจก็ต้องมีแป้นพิมพ์ด้วยเข้าใจไหม สวัสดีเบิ้ล คนจังหวัดไหน เป็นคนชัยภูมิค่ะแต่ว่ามาเรียนโคราช FC ครับผู้สาวเขาของ <laughs> หนูยังไม่มีแฟนนะทุก คน หนูยังไม่มีแฟน แกของจริง หนูยังไม่มีแฟน ต่อ ขออนุญาต หนูยังไม่มีแฟน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แชร์กรรมปต่อเอา หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ จริงๆแล้วนะถ้าใครส่งของขวัญให้หนูน่ะหนูก็จะเป็นคนตอบแชทเร็วซะเลย <laughs> จริงๆแล้วน่ะ คนเราอ่ะ ก็ต้องมีข้อ มันก็ต้องมีข้อได้เปรียบติดตามแล้วนะขอบคุณนะคะ แสดงว่ามีหวัง ได้จ้าลองไลฟ์ก่อนเด้อ อาจจะเป็นคนใจดี สวัสดีเอ็ม อาจจะเป็นคนใจดีด้วยสิ หิวข้าวอ่ะหิวข้าวอีกละ สาวชัยภูมิคือตาหักแท้ <laughs> ใช่หรือเปล่าคะ รักเดียวด้วยอยากจะบอกแค่นี้แหละ รักเดียวเลยสมอยแค่นี้แหละจริงไม่มีใครมารักอะดิ ใช่หรอใช่ซีแต่ยังไม่มีใครมารัก สวัสดี บางเท่ ขอใจให้หน่อย อยู่เฉยๆทำไมน่ะ มือน่ะ อยู่เฉยๆทำไมไม่รู้จะขอ ใจ <laughs> อยู่เฉยๆทำไมมือน่ะ ขอใจบ้าง ทำมือน้องต้องขอใจ
28
เข้าใจเปล่า มันมาอีกแล้วน่ะเสียงอันนี้น่ะ จะหนีไปอยู่ไหนเนี่ย รำคาญ ทำไมไม่ทำแบบ ตอนนักศึกษาเขาปิดเทอมวะ ทำอะไรช่วงนี้ ก็แช่งเลย รำแก้บน นี้ได้ไหมฮะ คำนำนะนางสาวนางฟ้า เด็กดอยอค่ะดอยอ เขาบอกหน้าคงไม่ให้ละ เห็นบอกรำคาญเสียงโอ้